จะไปล้างรถ ที่ล้างรถ ที่นี่ ไม่มีคนมาล้างให้คือ อยู่ไทยบ้านเราที่จะ ล้างเอง หยอดเหรียญหยอดบัตรเอา ตอนนี้พี่อ้วนก็ไป กด เอาบัตรไปกดเอา <laughs> เขาเรียกอะไรวะ เพื่อที่จะมาล้างอะจ้ะ ก็ต้องไปจ่ายตังก่อน ก็ หลายคนอยู่เด้ ขนาดต้องล้างเองนะ เขาก็จะมีน้ำให้ ล้างจนเอี่ยมจ้ะ จะมีให้เลือกด้วยว่า จะเอาน้ำยาไอ้นี่ก่อนไหมจะเอาน้ำยาล้างก่อนไหมอะไรเงี้ยนะ ที่เป็น น้ำยากัด ความสกปรก ก่อนรอบแรกแล้วก็ล้าง ทีหลังหรือจะเอาล้างอย่างเดียวก็ได้จ้ะว่าเพราะว่า ตอนนี้มันเป็นหน้าหนาว บนถนนเขาจะ พ่น เกลือพ่นน้ำเกลือแล้วเวลาเกลือมันกระเด็นใส่รถอ่ะมันทำให้รถ เป็นสนิมได้ง่าย พี่อ้วนแกก็เลยห่วงรถ แกก็เลยมาล้างนี่แกจะพ่นไอ้นี่ก่อนจ้ะพ่นเป็นเหมือนน้ำยาที่แบบว่าทำให้ สิ่งสกปรกออกได้ง่ายอ่ะกำจัดคราบมันอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ นี่ก็พ่นน้ำยาไปก่อน ตอนนี้ก็ ล้างจ้ะ เดี๋ยวก็ขับออกไปถนนคือเก๊า <laughs> ตอนนี้หิมะมันกำลังละลายมันก็เป็นละอองลอยขึ้นมาจ้ะ ตามถนนนะมันก็มีแต่เกลือ เขาใช้เกลือเพื่อที่จะ ทำให้น้ำแข็งมันละลายจ้ะ มันจะได้ไม่ลื่นเวลารถสัญจรไปมาจะได้ไม่ลื่นจะได้ไม่เกิดอันตราย เขาก็เลยจะมีรถ ตู้คันรถบรรทุกคันใหญ่ๆอ่ะ บรรทุกน้ำมาพ่นตามทางจ้ะ พ่นเกลือพ่นน้ำเกลือ เครื่องล้างอัตโนมัติก็มีนะแต่ว่า มันใช้เวลานานบางทีก็ต้องรอคิวอะไรประมาณนี้ แล้วก็แพงกว่าจ้ะ ล้างเองเราล้างได้ ทุกซอกทุกมุมดีกว่า อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบๆจ้า อยู่ ไม่ได้อยู่ในเมืองจะอยู่นอกๆนิดนึง โล่งๆดีแหละ แต่รู้สึกว่าจะมีที่เดียวในจากที่เมืองของเรา เมืองของเราเมืองน้อยๆ ก็เลยมีอยู่ที่เดียว มีสองช่อง ล้างได้แค่ทีละสองคัน คิดถึงเมืองไทยบ้านเราเลย แค่ไม่กี่ร้อยบาทก็เขาล้างเอี่ยมทั้งข้างนอกทั้งข้างใน อันนี้ได้แค่ข้างนอกจ้ะ ข้างในนี่เราไปจัดการที่บ้านของเราเอง เสร็จแล้ว อันนี้อะไรต่ออีก ฮะ เอ้า นึกว่าเสร็จแล้ว แว็กเหรอ น้ำยาแว็กหรือเปล่า ถามพี่อ้วนแล้ว พี่อ้วนบอกว่าเป็นแชมพู ก็เลยว่า เอ้า เขาไม่ใส่แชมพูก่อนที่จะฉีดน้ำเหรอ แกเลยบอกว่า ตอนแรกแกฉีดไอ้ที่ กระจัดคราบมันก่อน กระจัดคราบมันกับคราบเกลือ แล้วก็ฉีดล้างออก แล้วก็เอาแชมพู ล้างอีกทีนึง ทีนี้ก็จะเป็นค่อยล้างด้วยน้ำเปล่า ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นจ้ะ ถ้าอยากจะแว็กก็ต้องไปแว็กเอง ก็ต้องเอาน้ำยาแว็กมาทำเองจะมาขัดเอง เมื่อกี้ถามแกว่า มันเป็นเหมือนเวลาเราไปเติมน้ำมันไหม เวลาเราไปเติมน้ำมันอะเราเอาบัตรไป กด ไปเสียบ แล้วก็กดว่าเราจะเติมน้ำมันตู้ไหนอะไรเงี้ย แล้ว พอเราเติมน้ำมันไปแล้ว เขาค่อยมาคิดตังค์ทีหลังเด้ อันนี้แกบอกว่าไม่เหมือนกัน อันนี้เราต้องเลือกก่อนว่าเราจะใช้อะไรมั่ง เราจะใช้แชมพูไหม เราจะใช้น้ำยา ล้างคราบมันไหมอะไรเงี้ย ตอนนี้มันหนาว อากาศมันติดลบ แกบอกว่าล้างไปน้ำก็จะกลายเป็นน้ำแข็ง <laughs> น้ำมันเย็นมาก แล้วมันจะกลายเป็นน้ำแข็งแบบไวอะ ล้างๆไปน้ำแข็ง น้ำก็กลายเป็นน้ำแข็งเฉย สรุปก็คือไม่เหมือนการเติมน้ำมันจากการเติมน้ำมันเสียบบัตรไปก่อนแล้ว เราเติมไปเท่าไหร่เดี๋ยวเครื่องมัน ไอ้นี่ไปทางธนาคารไปหักเงินในธนาคารอัตโนมัติจ้ะว่าเราเติมไปกี่ลิตร ก็เลี่ยงการลบหนีหลังจากเติมน้ำมันเสร็จอะไรประมาณนี้ คือต้องเอาบัตรไปเสียบก่อน เวลาเราเติมน้ำมันเอาบัตรไปเสียบก่อน แล้วก็กดเลือกว่าเราจะเติมตู้ไหน แล้วเราก็เอาบัตรออกมาแล้วเราก็มาเติมน้ำมัน แล้วมันก็จะมาคิดให้ทีหลังจ้ะว่าเราเติมไปเท่าไหร่ อันนั้นเป็นการเติมน้ำมัน แต่อันนี้ล้างรถนี้เราต้องเลือกก่อน ตอนเราไปเสียบบัตรกดตังว่าเราจะเอาน้ำยา อย่างคนที่มาข้างๆ คือเขามาถึงเขาก็จัดการเอาน้ำล้างเลยจ้ะเขาไม่ได้ใช้น้ำยาขจัดคราบมันคราบเกลือ ก็จะประมาณนี้จ้ะ ล้างรถที่สวีเดน <laughs> ตอนหน้าหนาว น้ำจะเป็นน้ำแข็ง ขอบคุณที่รับชมจ้า เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ สวัสดีจ้ะ